เพราะต่างสถานที่ต่างวัฒนธรรม ต่างเชื้อชาติ ประสบการณ์ที่ได้จากการเรียนรู้จึงต่างกัน ด้วยเหตุนี้เราจึงออกเดินทางตามหาความพอเพียง บนเส้นทางใหม่ไปกับหมู่บ้านโอทอปเพื่อการท่องเที่ยวเสาะหาของดีที่แฝงอยู่ทุกหัวละแหงของเมืองไทยกันต่อ กับรายการพอชอเที่ยวพอดี season สาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับผมตีวิวิทย์บวรกีรติขจรนะครับกับรายการพอชอเที่ยวพอดีซีซั่นที่สามแล้วนะครับจะเป็นรายการที่จะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเยือนหมู่บ้านโอทอปเพื่อการท่องเที่ยวเสาะหาของดีทั่วเมืองไทยเลยนะครับและตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่วัดคีรีวงศ์นะครับซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะครับกับรอยต่อระหว่างอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับที่ท่านผู้ชมเห็นที่นี่นะครับไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะครับแต่มันเป็นที่มาของเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับในที่ที่ผมกำลังจะไปต่อไปนี้นะครับนั่นก็คือบ้านหัวเขาจีนนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่ผมจะไปที่บ้านหัวเขาจีนนะฮะ ผมได้ยินมาว่าชาวไทยทรงดำที่อยู่ที่นั่นเนี่ย เขานับถือผีกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไปคนเดียวก็คงอาจจะไม่รอดนะเพราะนั้นคงต้องหาผู้เชี่ยวชาญที่จะมานำทางผมไปจะดีกว่านะครับแต่เนี่ยตอนนี้ผมนัดเขาไว้ฮะตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนครับผม เอ้ย พี่กิฟต์
แฮ่
ฮะ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับโอ้ยตกใจหมดเลยพี่กิฟต์เนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ กิฟเป็นพัฒนากรของจังหวัดราชบุรีค่ะ ทีนี้นะคะ อย่างที่คุณตีบอกตะกี้เนี่ยว่าที่เนี่ยมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน
ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณตีคิดนะคะ
ครับ
หมู่บ้านที่นี่นะคะ ยังสามารถรักษาแล้วก็ หวงแหนศิลปวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยทรงดำไว้ได้อย่างเหนียวแน่น จนได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านโอทอปเพื่อการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดราชบุรีอีกด้วยนะคะ
โอ้โหสุดยอดเลยหมู่บ้านนี้ไม่ธรรมดาซะแล้วพี่กิฟพูดขนาดนี้นะเดี๋ยวเราคงต้องไปตามรอยชุมชนหมู่บ้านโอทอปเพื่อการท่องเที่ยวกันซะแล้ว
ใช่ค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ไปแล้วครับ
ทางนี้ค่ะ
ฮะอ่า
บ้านหัวเขาจีนเป็นชุมชนที่มีความเป็นอยู่แบบชนบทประกอบอาชีพการเกษตรมีความรักความสามัคคีและเอื้ออาทรต่อกันโดยมีวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามเป็นศูนย์รวมจิตใจชาวบ้านส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธแต่ยังคงมีความเชื่อเกี่ยวกับการนับถือผีโดยเฉพาะผีบรรพบุรุษสมาชิกในครอบครัวจะได้รับการสั่งสอนให้รู้จักและนับถือผีบรรพบุรุษประจำตระกูลของตนเองทุกครอบครัว
ถึงแล้วค่ะน้องตีที่นี่นะคะคือเป็นศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำบ้านหัวเขาจีนนะคะ
อ่าครับ นี่เลยตามป้าย
ถึงแล้วใช่แล้วทีนี้เนี่ยเราเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเจ้าบ้านกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเลี้ยงผีด้วยนะคะทีนี้เราใครไปใครมาเนี่ยก็ต้องให้เจ้าบ้านเนี่ยเขาต้อนรับเขาแนะนำเรานิดนึง
ครับ ครับ เลี้ยงผีด้วย
ใช่
ต้องไปเซ่นไหว้กันซะหน่อยแต่นี่อุ้ยผมเห็นอะไรไกลๆงงแงงงงแงงกันอยู่
เดี๋ยวต้องลองเข้าไปดูกัน
อ่าฮะ
สวัสดีมื้อนี้ดีเจ้าแต่ลูกหลานมายามจนฮอดเฮือน
อ๋อผมกินข้าวเรียบร้อยแล้วครับผม
อ๋อบ่ใช่บ่แม่นบ่แม่นคำว่าสวัสดีวันนี้ดีใจจังลูกหลานมาเยี่ยมถึงบ้าน
นะ อ๋อดีใจเหมือนกันครับดีใจเหมือนกันที่ได้มาเยี่ยมเยียนนะครับ
อ่า ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะเข้ามาเฮือนเฮาจะต้องอ่ารู้จักก่อนว่าไทยทรงดำบ้านหัวเขาจีนยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคน
ครับ ครับ โอ้อันนี้อันนี้เป็น
ภาษา
ภาษาอะไรครับ
ภาษาไทยทรงดำตัวหนังสือไทยทรงดำ
อ๋อก็เหมือนดัดแปลงมาจากภาษาไทยนิดนิดนิดใช่ไหม
ใช่ใช่มื้อนี้มาจนฮอดเฮือนเฮาแล้ว
ครับ
เออเห็นชุดแต่งกายยัง
เห็นแล้วครับดำใช่ไหม
เออแล้ว แล้วเรามาฮอดเฮือนเฮาเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามเฮาก็ต้องไปแต่งตัวไทยทรงดำไปเที่ยวบ้านไทยทรงดำต้องแต่งชุดไทยทรงดำ
หลิวตาตาม ต้องแต่งชุดนี้ด้วย
ใช่
โอเค
กาวประจักหนาบ่ว่าประจักจือเสือหวานกวานตี อยู่นี่จังเป็นยาป้าหลวนนอนเป็นไฮเป็นไฮเป็นมือเป้าเป็นเงาเป็นมือกำสิบกำยังใส่จ้างกลางคืนยังใส่เต่านอนคืนเจ้ายังใส่เป็นลายใส่ไฮยังใส่เป็นเดดแต่ให้แต่ทิ้งลางเสิงจ้างตัววางว่าเป็นใส่
ส่วนใหญ่แล้วล่ะชีวิตไทยทรงดำก็จะอยู่ในเรื่องของเครื่องการเครื่องจักสานไม่ว่าจะเป็นขมุกกระเหล็บตั่งนั่งหรือว่าปานข้าวทุกอย่างมันจะเป็นวิถีชีวิตที่เราจะต้องดำเนินการในการใช้ชีวิตที่โดดเด่นก็คือในเรื่องของภาษาเมื่อคุณพูดได้ ทุกคนที่เป็นไทยทรงดำเนี่ยพูดภาษาตัวเองได้ภาษาจะต้องรู้ด้วยว่าเขียนยังไงอ่านยังไงภาษาของเราโดดเด่นแบบไหนตัวเขียนเป็นยังไงให้พึงรู้ว่าก่อนที่เราจะรู้เขาเราต้องรู้ในสิ่งที่เราเป็นอยู่ด้วย
ถามถึงวิถีชีวิตความเป็นมาของชาวไทยทรงดำหน่อยดีกว่าครับพี่อ้อยว่าเริ่มต้นต้นกำเนิดของชาวไทยทรงดำเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็วิถีชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงแล้วก็รวมถึงความเชื่อของที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่แล้วไทยทรงดำจะนับถือในเรื่องของผี เรื่องของผีบรรพบุรุษ
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งในพิธีต่างๆที่เราถูกถ่ายทอดมาเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่เกิด
ครับ
จนเสียชีวิตจะอยู่ในพิธีกรรมของประเพณีไทยทรงดำ
อืม
ส่วนในเรื่องของศาสตร์ศิลป์หรือว่าภูมิปัญญา
ครับ
เขาเรียกว่ารากเหง้าเราถ่ายทอดให้กับพวกเราเนี่ยรุ่นสู่รุ่น อย่างเช่นการทอผ้า
ครับ
อ่า อย่างที่เห็น
อ๋อ อันนี้
ใช่ อย่างที่ตีใส่
เขาเรียกว่าเป็นชุดอะไรฮะ
อ่า อันนี้เขาเรียกว่าชุดไทยทรงดำ
ชุดไทยทรงดำเลย
ใช่เสื้อก้อม
ครับนี่
อืม
ผ้าสิ้น
เสื้อก้อม ผ้าสิ้น
ผ้าสิ้นลายแตงโม ส่วนในเรื่องของตัวสิ้นก็จะต้องมีสามส่วน
ครับ
เขาเรียกว่าหัวสิ้น ตัวสิ้น ตีนสิ้น อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าคุณทอผ้าเป็นผู้หญิง
ครับ ครับ
คุณต้องย้อมผ้าเป็น ต้องเย็บเสื้อผ้าเป็น
อืม
อย่างที่ตีใส่
ครับ ครับ
ผู้หญิงไทยทรงดำ คุณจะออกเรือน คุณต้องเย็บเสื้อผ้า ให้เนี้ยบ เพื่อจะได้ให้แฟนที่บ้านใส่
ครับสำหรับความประทับใจแรกนะครับที่เห็นได้เด่นชัดที่สุดเลยก็คงเป็นเรื่องของชุดนะครับชุดของพี่น้องชาวไทยทรงดำนะครับที่คงความเป็นเอกลักษณ์ ของชาวไทยทรงดำมากๆนะครับเพราะมันเป็นโทนดำเลยใส่แล้วรู้เลยนะฮะมาจากไหนนะครับซึ่งเป็นชุดที่คงความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็คงความวัฒนธรรมนะครับที่ไม่เลียนแบบใครไม่ตามใครไม่ตามยุคตามสมัยเลยนะครับถ้าใครสนใจก็อยากจะให้ลองมาสัมผัสชีวิตแบบนี้ดูนะครับแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยใกล้มากๆนะเดินทางจากกรุงเทพมาก็แค่สองชั่วโมงเองนะครับก็ลองมาสัมผัสดูผมว่า น่าจะมีความสุขแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยครับ
ที่จริงแล้วนะคะ แนวคิดของชาวบ้านบ้านหัวเขาจีนเนี่ยนะคะเขาได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
ครับ ครับ
โดยบนอยู่บนพื้นฐานของความพอเพียง นั่นก็คืออยู่บนความรู้ความสามารถของที่พวกเขามีอยู่นะคะ
ครับ
มาผสมผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่นจนเกิดการสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้นะคะ
ครับ
เกิดเป็นกลุ่มสตรีทอผ้าไทยทรงดำ
เห็นบอกว่าแต่ละลายแต่ละลวดลายเนี่ยมันมีความหมายของมันอยู่
ใช่แล้วค่ะแต่ละการปักแต่ละการทอเนี่ยมันมีความหมายซ่อนอยู่ในนั้น
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าความหมายของมันคืออะไรนะคะ
ได้เลยครับ
มาเลยค่
ครับไหนครับที่ทอผ้า
นี่เลย
นี่ทอผ้า โอ้โหพี่กิฟต์ครับผมจะมาดูทอผ้าแล้วให้ผมมาดูหนอนทำไมเนี่ย
เราต้องมาเริ่มกันที่ต้นทางก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะได้ไหมเนี่ยเราก็ต้องมีเจ้าพวกนี้นะคะ เราก็จะได้รังของเขามานะคะ
อื ม
แล้วก็เอามาใช้
เป็นแบบนี้เป็นเหลืองๆนี้
ใช่ค่ะ
เป็นหนอนไหมนะฮะ
ใช่ค่ะ คือชาวบ้านหัว้เขาจีนเนี่ยนะคะ
โอ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมกันโดยการเลี้ยงหม่อนไหมเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ด้วย
ครับ เมื่อกี้ตกใจใช่ขวัญขวัญเพิ่งจะมาเมื่อกี้ตอนนี้ขวัญแทบจะกระเจิงอีกแล้วนะครับ
ได้เดี๋ยวเราให้คุณตีเนี่ยไปนั่งคุยกับแม่ๆ ดูแม่ๆ สาวไหมกันก่อนนะคะ เผื่อจะใจชื้นขึ้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดู
อ๋อ ครับแล้วแล้วเดี๋ยวจะได้ไปดูทอจริงๆแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ
มา
มาเลยค่ะ เมื่อกี้บอกว่าอยากดูเขาทอผ้าเขาทอกันยังไงทีนี้พี่พามาดูแล้วนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ที่นี่เนี่ยก็คือกลุ่มสตรีทอผ้าไทยทรงดำนะคะเขาเริ่มจัดตั้งกันมาตั้งแต่ปี
ครับผม
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
อืมครับ
เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วเนาะ
ใช่
ทีนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาเป็นการนำเอาภูมิปัญญาท้องถิ่น ผสมผสานกับความสามารถของสตรีที่เนี่ยที่มีอยู่มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผ้าขาวม้า
อือฮึ
ผ้าเปียว แล้วก็เสื้อฮีอย่างอย่างที่คุณตีใส่อย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับจาก
อ่าอันนี้อยู่นะครับ
ทั่วไปในในในสากลเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ยังได้รับการคัดสรรเป็น โอทอป ห้า ดาวของกรมการพัฒนาชุมชนอีกด้วยค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยห้าดาวเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเขาทอกันยังไงมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
โอเค ได้เลยครับนี่นะฮะ
ผ้าขาวม้าสองตะกอ
นะฮะ
สองตะกอนี่มันคือยังไงอะคะ
สองกอก็เหยียบเหยียบสองตะกอถ้าสี่ตะกอก็เหยียบสี่ ถ้ามีแค่สองตีนเสร็จเหยียบสี่
ตะกอคือพื้นเหยียบข้างล่างเนี่ยเหรอคะ
ค่ะ
อืม
อันนี้คือผ้าลายแตงโม
เยอะ อ่า
อ่า
โอเค
ที่เมื่อกี้เราเห็นสาวไหมจำได้ไหมคะอันเนี้ยเขาจะใช้ไหมธรรมชาติที่เราสาวเมื่อกี้นี่แหละ
อันนี้นี่เอง ครับ
มาย้อมสีแล้วก็มาทอเป็นผ้าให้พวกเราใส่กัน
อืม
ค่ะ เมื่อกี้เราพาคุณตีเนี่ยไปดูการทอผ้ามาแล้ว
ครับ ครับผม
ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งอย่างที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นอัตลักษณ์
ครับ อ่า
ของของชาวไทยทรงดำที่นี่นะคะ
ครับเมื่อกี้ที่ผมเห็นที่ทอก็มีลายประมาณนึงเลยนะแต่นี่คืออันที่เสร็จแล้วนะครับแล้วก็มีลายที่พิเศษกว่าเมื่อกี้อีกนะ
ใช่ เพิ่มลวดลายเข้าไปนะคะ
นะฮะ อ่ามันมันเป็นลวดลายอะไรครับแล้วมันมีความหมายยังไงบ้างครับคุณแม่ครับ
ค่ะ ก็นี่เขาจะเรียกผ้าเปียวปัว
เปียวปัว
จะมีความหมายแบบว่าเอาไว้ใช้สำหรับไทยทรงดำ
งานละเอียดมากอ่าแล้วแต่ละสีเนี่ยมันมีความหมายของมันไหมครับ
ค่ะ สีแดงก็หมายถึง เลือดเนื้อค่ะ
อ่านี่ไง
สีแดง สีแดงเลือดเนื้อจ้ะจ้ะ
เลือดเนื้อของคุณแม่นี่เอง
เลือดเนื้อค่ะ
นะครับ แล้วสีขาว
ค่ะ สีขาวก็ เป็นสีที่บริสุทธิ์ค่ะก็จะมีสีดำหมายถึงความเข้มแข็งค่ะ
นอกจากนี้ ครับ
สีดำ
โอ้ก็เป็นจริงๆเป็นสีหลักของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของที่นี่เลย
ค่ะ
ทรงดำ
ค่ะสีเขียว
ครับ
สีเขียวก็หมายความว่า สีความสมบูรณ์ค่ะ
อืม
สมบูรณ์
ท่านผู้ชมครับดูเสื้อผ้าที่ผมใส่นะฮะอันนี้ทำมาจากผ้าฝ้ายนะครับแล้วก็มีลวดนอกจากลวดลายที่สวยงามแล้วนะฮะใส่แล้วสบายมากนะฮะเห็นเป็นสีดำแต่ว่าผ้ามันนุ่มนะฮะแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปคือใส่ออกไปเดินข้างนอกก็ได้หรือใส่อยู่บ้านนอนชิวๆได้หมดเลยนะครับดีมากๆ
ค่ะเพราะว่าสินค้าตัวนี้ค่ะมันถูกพัฒนาแล้วก็ถูกผลิตมาเพื่อการใช้งานจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการพัฒนาสินค้าให้มีให้เหมาะสมนะคะกับยุคสมัยแล้วก็การใช้ประโยชน์จริงในสังคมปัจจุบันนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าสินค้า
ครับ ครับ ใช่
โอทอป ห้าดาวของที่นี่เนี่ยเขามีอะไรอีกบ้างนะคะแล้วก็ถูกพัฒนาให้เหมาะสมกับยุคสมัยเนี้ยไปถึงไหนแล้ว
ครับ
ค่ะในส่วนของสินค้าของที่นี่นะคะในทุกๆชิ้นทุกๆอย่างเนี่ยเขาออกแบบแล้วก็พัฒนามาเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานสำหรับคนทุกเพศแล้วก็ทุกวัยสามารถใช้ได้นะคะ
ครับ ครับ ทุกยุคทุกสมัยด้วยดีกว่า
ใช่แล้ว
นะครับนี่เลย
บางคนอาจจะมองว่าผ้าไทยใส่แล้วแก่ลองปรับความคิดปรับทัศนคติใหม่ตอนนี้ดีไซน์มันไปไกลแล้วค่ะ
ใช่ modern modern ด้วยนะแล้วก็ผสมกับความเป็นเอกลักษณ์ของไทยด้วย
ใช่แล้ว มันเท่นะมันเก๋นะใช่
ใช่ใช่ไม่เราเรา ผมส่วนตัวผมนะไม่จำเป็นต้องไปตามเทรนด์ของฝรั่งหรือของอะไรหรอกเราก็มีในสิ่งที่ดีของเรานะครับมีคุณภาพด้วยเผลอๆอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ
ค่ะสำหรับบทบาทกรมการพัฒนาชุมชนในการสนับสนุน โอทอป นะคะเราก็จะส่งเสริมนะคะแล้วก็สนับสนุนด้วยสามด้านด้วยกันนะคะด้านแรกก็คือด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์สองก็คือด้านการพัฒนาบรรจุภัณฑ์นะคะและสุดท้ายก็คือด้านการพัฒนาตลาดโดยทั้งหมดเนี่ยค่ะจะยึดถืออยู่บนพื้นฐานของความต้องการนะคะเอกลักษณ์แล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่และก็แต่ละชุมชนนะคะโดยมีจุดมุ่งหมายสุดท้ายก็คือเพื่อให้ชุมชนเนี่ยค่ะมีเศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคงนะคะแล้วก็สามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
นอกจากศูนย์รวมของจิตใจและแหล่งรวบรวมความรู้ของชาวบ้านบ้านหัวเขาจีนแล้ว ก็ยังคงมีมนต์เสน่ห์แห่งวิถีชีวิตชาวไทยทรงดำที่รอให้เราได้ไปสัมผัสแบบใกล้ชิด เรียกว่าถ้าจะเที่ยวชุมชนก็ต้องให้คนในชุมชนนี่แหละพาเที่ยว
สำหรับการที่ผมได้มาที่นี่นะครับก็ได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็วัฒนธรรมของพี่น้องชาวไทยทรงดำนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการทอผ้านะครับแล้วก็เรื่องของการจักสานต่างๆนะครับที่พี่น้องชาวไทยทรงดำเนี่ยเขา ผลิตเองทอผ้าเองนะครับแล้วก็ขายเองด้วยนะครับแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่พอเพียงมากนะจากที่ผมรู้สึกนะครับแล้วก็ทำให้ผมอยากที่จะสัมผัส ชีวิตของพี่น้องที่นี่จริงๆว่าเขาจะมีเสน่ห์ขนาดไหนนะครับชีวิตของเขา เมื่อกี้นะฮะจากที่ผมได้มาสำรวจบ้านเรือนของที่นี่นะฮะก็สวยงามนะครับแล้วก็น่าอยู่มากๆเลย พูดขนาดนี้แล้วดูขนาดนี้แล้วอยากมาอยู่เหมือนกันนะฮะเนี่ย
อ่าถ้าอยากได้แน่ใจใช่ไหมคะ
เออ ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยโชเฟอร์ค่ะ
ครับ ไม่ธรรมดานะฮะคันนี้รถเปิดประทุนซะด้วย
ไม่มีประตู
ไม่มีประตูไม่มีหลังคา
ไม่มีหน้าต่าง
ไม่มีหน้าต่างไม่มีกระจกไม่มีอะไรเลยดีกว่า
<laughs> เคยนั่งไหมคะเนี่ย
ไม่เคยนั่งแบบนี้ฮะในชีวิต
ลองขับไหมคะ
โอ๊ยไม่เอาครับผมขอนั่งแบบสบายๆเดี๋ยวไปแบบชิวๆนะเรียนรู้วิถีชีวิต
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยขึ้นกันเลย
ไปเลยครับ ไปเลย
ไปเลย
นอกจากทัศนียภาพที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขาตามธรรมชาติ วัฒนธรรม และประเพณีดั้งเดิม ที่อนุรักษ์กันมาอย่างยาวนาน บ้านหัวเขาจีนยังคงมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยทรงดำ ให้เราได้ไปเรียนรู้และสัมผัสกันอย่างใกล้ชิดแบบโฮมสเตย์ เรียกว่าอยู่แบบเขา กินแบบเขา แล้วเราจะเข้าใจเขาได้มากขึ้น แกงผำอาหารพื้นบ้านประจำท้องถิ่นอีกเมนูหนึ่ง ซึ่งผำจะหาได้ตามแหล่งน้ำสะอาดเท่านั้น คิดว่าวันนี้โชคน่าจะเข้าข้างพิธีกรของเรา เพราะผำจะออกในฤดูกาลของมันเท่านั้น
สวัสดีครับป้าหมายสวัสดีครับ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
โอ้โหมาทำอะไรครับเนี่ยป้าหมายมาทำอะไรฮะ
วันนี้จะมาแกงผำให้ลูกลูกลูกกิน
ผำมันคืออะไรฮะมันคืออาหารมันคือผักหรือมันคือผลไม้หรือมันคือ เยลลี่อะไรฮะมันคืออะไรฮะ
เป็นผักชนิดหนึ่งของไทยทรงดำที่ ไทยทรงดำจะต้องเอามาทำพิธีแล้วก็กิน
ครับ
มันจะอยู่ในห้วยในหนองที่ว่าเป็นน้ำสะอาด
ครับ
มันจะขึ้นอยู่ของมันเอง
น้ำสะอาดแน่นะฮะ
จ้าน้ำสะอาดค่ะ
อันนี้สะอาดนะฮะ
สะอาดค่ะ
โอเควันนี้จะมาทำอะไรเอาผำมาทำอะไรฮะ
เอามาแกงค่ะ แกง
เอามาแกงโอเคแกงผำเรียกว่าแกงผำโอเคครับวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับในการทำแกงผำ
ค่ะมาแกง ค่ะแกงผำ ค่ะ ก็จะมีพริกแกงเผ็ด แล้วก็จะมีหมูสับ
อันนี้อะไรใบมะกรูด
นี่ใบมะกรูด
นะฮะแล้วก็ปลาเหนื่อยนะฮะ
ค่ะ ปลาร้า
ปลาล้านะครับแล้วก็อันนี้
ใบ ใบแมงลักจ้ะ
ใบแมงลัก
จะใส่หม้อ
อ่ะผมถือให้ฮะ
อ่ะ ที่จะขาดไม่ได้นะคะ น้ำปลาร้านิดหนึ่ง
มา ต้ม
จ้ะ แกงผำไม่ต้องใส่น้ำมากนะคะ มันจะออกน้ำของมันเอง
กลิ่นหอม
โอ้กลิ่นดีครับกลิ่นหอมคือกลิ่นมันเหมือนเอ่อเหมือนมีเครื่องเทศเงี้ยนะ ใช่ไหมฮะ
พริกแกงจะต้องใส่พริก
ตัวพริกแกง
อ่าพวกพริกแกงใช่
ทาน ค่ะพริกแกงป่า
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกถึงความแบบ เหม็นคาวของปลาร้าเลย
อ่า
ใช่กลิ่นกลิ่นปลาร้าไม่ขึ้นนะคะ
อ่าเอาแล้วอ่า
เฮ้ยอร่อยครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณตี
ครับ
เมื่อกี้เราทำแกงผำเป็นยังไงบ้าง
แกงผำนะครับ คือจากตอนแรกที่เห็นเนี่ยผมก็ คือเดาได้แหละว่ามันน่าเป็นผักหรือเป็นอะไรสักอย่าง แต่คิดว่ารสชาติเนี่ยมันน่าจะแบบขมๆแบบ
อืม อืม
ฝืนๆหน่อยนะแต่พอเอามาทำกับแกงอ่ะ
เนี่ยนี่
ใส่กับนู่นกับนี่อะไรเงี้ยเอ้ยรสชาติมันกลมกล่อมมากนะครับ แล้วก็คือจริงความเผ็ดเนี่ยมันแล้วแต่คนทำ
ใช่
คนกินว่าจะใส่เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ แล้วก็ไม่คาว
ไม่คาวใช่แล้วก็ไม่เหม็นกลิ่นปลาร้าด้วย
ใช่ครับ แล้วก็มีมีผักเยอะแยะมากมาย อร่อยครับ อร่อยมีเนื้อหมูด้วยสารอาหารค่อนข้างครบเลย ท่านนี้ใครครับ
แนะนำตัวสักนิดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ ครับ
แม่เป็นเจ้าของบ้านโฮมสเตย์ที่นี่แม่สีไพร
อ๋อ แม่สีไพร
จ้า
โอ้โหทำผมเจ้าเดียวกันกับแม่เมื่อกี้ไหมฮะ
แม่
ใช่อันนี้เขาเป็นวัฒนธรรมของเขาใช่ค่ะ
แม่ถวาย เป็นวัฒนธรรม แม่เป็นคนทำเอง
อืมอันนี้แม่ทำเอง
เขาเรียกว่าชื่อทรงอะไรฮะ ขออีกที
ทรงปั้นเก้าต่วง
ปั้นก้าวตวง
ปั้นเก้าตวง
ใช่
นะครับ โอ้โห ผมชอบทรงผมที่นี่มากเลย อ่ะ โอเค เข้าเรื่องดีกว่า
นอกเหนือจากแกงผำมีอะไรบ้างอีกคะแม่
นะครับ
เรายังมีแกงหน่อส้มแกงหน่อไม้ดอง
หน่อส้ม
อืม
แกงหน่อไม้ดองเราเป็นอาหารห้าไหของเรา
ห้าไหคืออะไรคะอ่าห้าอยากรู้ไหม
เดี๋ยวครับ เออห้าไหคืออะไรฮะ
ห้าไหก็คืออ่ะคือชีวิตประจำวันของเราอ่ะจะต้องมีอาหารห้าไหเนี่ย
ครับ
คือมีหน่อไม้ดอง
นี่
หน่อไม้ดองคืออันนี้
อันนี้
ครับ
อ่า
คือปลาร้า
ปลาร้าอันนี้
ปลาร้าไหที่
อ่า
สอง
สอง
ไหที่สองคือไหเกลือ
ค่ะ ไหที่สามไหเกลือ
ไหที่สามแล้วไหเกลือ
อ่า
ไห
สี่
ไหส้มมะขาม
ส้มมะขาม
ไหส้มมะขาม
แล้วก็ไหข้าวสาร
ไหข้าวสาร
ไหข้าวสาร ก็คือหลักๆวัตถุดิบจะมีประมาณนี้ของที่นี่
ใช่ ใช่ ถ้าเรามีห้าไหนี้
ใช่
ครับ
เราอยู่ได้ทั้งปีตลอดปีเลย
อ๋อ
ทีนี้คุณตีสังเกตไหมคะว่าอาหารที่มาในที่เนี้ยมันไม่ได้เป็นแค่อาหารท้องถิ่นแต่มันคือวัฒนธรรมแล้วก็วิถีชีวิตของชาวไทยทรงดำซึ่งคนที่มาที่เนี้ยค่ะก็จะได้เสพความเป็นวิถีชีวิตวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีอย่างแท้จริงเลยทีเดียว
ครับ ครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมที่เขาดูแล้วสนใจ
ใช่
อยากจะมาที่โฮมสเตย์ที่นี่นะครับ ก็สามารถมาชิมอาหารแบบอย่างนี้ได้เลยไหมฮะ
มาชิมได้เลย
แล้วอืม
ได้เลยนะฮะ
ใช่
แล้วติดต่อผ่านใครยังไงคะแม่อืม
อ่า
เราก็ติดต่อผ่านน้าอ้อย
นะอ้อยนะฮะ
นะอ้อย พี่อ้อยเมื่อกี้นี้ที่เรา
ใช่
คุยเป็นเลขาของ
ติดต่อเลขาเลย
ค่ะ
ครับ ก็คือเป็นโฮมสเตย์ถ้าท่านผู้ชมมาก็ได้พักที่นี่เลย
อ่าเฟซบุ๊ก ใช่
นะครับ แบบนี้เลย
แบบนี้เลย
นะครับ ได้มาเจอคุณน้าด้วย
ใช่
ได้ทานอาหารแบบนี้ด้วย
นะครับ
ใช่อาหารแบบนี้
ทานอาหารแบบนี้ได้ซึมซับบรรยากาศของชาวไทยทรงดำแบบแท้ๆเลย
ใช่ค่ะเรามาชิมกันเลยไหมคะ
ได้ครับ
เริ่มแกงผำก่อนก็ได้
อ่ะเริ่มแกงผำต้องเอานี่ด้วยไหมข้าวเหนียวด้วยไหมแม่
ก็ ข้าวเหนียว
อ่า
เอาข้าวเหนียวจิ้มนะ
อ่า
ข้าวเหนียวจิ้มแจ่วด้าน จิ้มแจ่ว จิ้มได้ทุกอย่างข้าวเหนียวเนี่ย
อ่า จิ้ม จิ้มกับผำก็ได้นะ
ใช่
สำหรับเสน่ห์ของหมู่บ้านโอทอปบ้านหัวเขาจีนนะคะ คนที่มาเที่ยวที่เนี่ยค่ะ ทุกคนที่นี่ดูแลคนที่มาเยือนเนี่ยเหมือนคนในครอบครัวนะคะ คุณอาจจะมาพักเพื่อพักกาย หรือว่าคุณอาจจะเหนื่อยจากที่ไหนแล้วมาพักใจ สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่ตอบโจทย์ความเหนื่อยล้าของคุณได้ก็คือครอบครัว ซึ่งตรงนี้ชาวบ้านหัวเขาจีนสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะคะ นอกเหนือจากนี้ยังเกี่ยวถึงศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็ประเพณีที่เป็นของชาวไทยทรงดำซึ่งมันมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน มีความแตกต่างจากที่อื่น คุณสามารถมาเรียนรู้ได้ตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นก็คือตื่นนอนจนถึงตอนนอนเลยทีเดียว
สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับทำให้ผมเข้าใจในประโยคที่ว่า การเดินทางหนึ่งครั้ง บอกเล่าเรื่องราวได้ชั่วชีวิตครับ เพราะการเดินทางผมในครั้งนี้นะครับมันไม่ได้เหมือนการอ่านหนังสืออยู่แต่ในตำรานะครับแต่มันคือการลงมาสัมผัสถึงชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยทรงดำอย่างแท้จริงครับ
ร่วมสนุกกับรายการพชเที่ยวพอดี season สาม ได้ง่ายๆ เพียงโพสต์รูปสุดชิคบวกแคปชั่นสุด cool ในสถานที่ท่องเที่ยว หรือคู่กับสินค้าโอทอปลงใน Facebook Fanpage กรมการพัฒนาชุมชน รูปไหนใช่ แคปชั่นไหนโดน รับไปเลยผลิตภัณฑ์โอทอปจากหมู่บ้านที่รายการพชเที่ยวพอดี season สาม ไปถ่ายทำ กรมการพัฒนาชุมชน ภูมิใจที่มีส่วนสนับสนุนให้ชุมชนเข้มแข็ง เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้
ไม่พลาดข่าวสารกับทุกช่องทางติดตาม Bright ที วี ผ่านโซเชียลมีเดีย ดับเบิลยู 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 ดอท Bright ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook YouTube Twitter Instagram ค้นเจอง่ายชื่อเดียวทุกช่องทาง Bright ที วี ยี่สิบ